เจ้าแมวส้มนะครับที่ห่างหายไปจากจอเงินมาเนิ่นนาน ครั้งนี้ครับมันกลับมาสร้างเสียงหัวเราะและพร้อมมาในรูปแบบของแอนิเมชันรวมไปถึงเรื่องราวในวัยเด็กสุดแสนจะน่ารักของมัน The Garfield Movie
Say when.
Never, John. Bury me in cheese. Oh. I apologize in advance. The eating you're about to see will not be pretty. And if you have young children, this would be a good time for them to leave the room.
เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับของตัวกาฟิลแล้วก็ตัวพ่อของกาฟิลนะครับได้อย่างดีเยี่ยม ตลอดที่ดูนะครับผมยิ้มไม่หุบและหัวเราะดังได้เต็มที่นะครับเพราะว่ารอบที่ดูเนี่ยมันไม่ได้มี คนเยอะเลยครับมีผมคนเดียวตอนนั้นนะครับฝนตกนะคนเลยแบบไม่ค่อยมี ผมเลยแบบสามารถหัวเราะลั่นโลงได้เต็มที่เลยครับเป็นการ กลับมาที่แบบ สนุกมากครับได้ทั้งรอยยิ้มได้ทั้งเสียงหัวเราะได้ทั้งความผ่อนคลาย ความเครียด ความตึงนะครับได้ปล่อยจอยไปกับเรื่องราวของแมวส้มและการผจญภัยของมันในโลกภายนอกแม้ว่าพล็อตกับบทนะครับจะสุดสำเร็จก็ตามนะ อย่างเรื่องครอบครัวครับการผจญภัยความฝันมิตรภาพความรักนะครับมันเห็นได้บ่อยมากๆอีกอย่างครับตัวหนังเดินเรื่องเป็นเส้นตรงครับจนเดาได้ง่ายๆ แต่มันคือสิ่งที่ดีงามมากครับสมกับเป็นแอนิเมชันเพราะว่าดูแล้วแบบ มันก็ย่อยง่ายจริงๆอ่ะ ถึงจะติดเรื่องแบบที่มันแบบเล่าไวไปหน่อยในบางช่วงก็เถอะ สุดท้ายครับผมก็มองข้ามมันไปอยู่ดีครับเพราะว่าความบันเทิงที่หนังมันมอบให้นี่แหละครับแล้วก็ character ที่ชวนให้ผมดูแล้ว enjoy สนุกไปกับตัวละคร ทำให้ผมเนี่ยแทบจะมองข้ามข้อด้อยของหนังไปเลย แต่ถึงผมจะบอกว่าการเดินเรื่องของมันเป็นเส้นตรงก็จริงนะครับแต่จากที่ดูเนี่ยการนำเสนอและการเล่าเรื่องของหนังเนี่ยถือว่าเขาดำเนินเรื่องได้มีชั้นเชิงอยู่นะเขาสามารถผูกปมได้ดีเยี่ยมเลยครับแถมนำเสนอแบบกระชับเข้าใจง่าย แบบรวดเดียวนะครับจนทำให้เราเนี่ยปล่อยจอยง่ายๆนะครับไม่ต้องไปดึงดราม่าคิดอะไรเยอะเลยครับตอนดู แต่ยังไงยังไงนะครับบางช่วงก็เล่าไวไปอยู่ดีจนแบบเสียดายในบาง moment ของกาฟิลนะครับแต่ช่างเถอะครับเพราะว่าทุก moment แม่งน่าจดจำไปหมดเลยครับไม่มีอะไรเลยครับที่ไม่น่าจดจำ แถมมันยังคงเอกลักษณ์ของกาฟิลได้เหมือนอย่างเคยนะครับทั้งกลิ่นอายที่คุ้นเคยบรรยากาศโทนการเล่าเรื่องรวมไปถึงนิสัยของเจ้าแมวส้มตัวอ้วนแต่มันไม่ใช่แค่ คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ได้นะครับมันยังเพิ่มความซึ้งกินใจลงไปด้วยก็คือเพิ่มมิติของตัวเนื้อเรื่องเพิ่มไปด้วยครับ ซึ่งไม่ค่อยได้เจอนะครับในแอนิเมชันกาฟิลเลยแม้ว่าตัวเนื้อหานะครับจะเห็นได้บ่อยในเรื่องราวของปมครอบครัวที่ ลูกไม่ถูกกับพ่อ แต่ด้วยตัวละครที่มันไม่เหมือนใครครับ กับเรื่องราวดราม่าแบบเนี้ย มันดันทำตรงนี้ได้ซึ้งและสนุกเฉยเลยครับผสมกันลงตัวทั้งตลกกับดราม่า ได้ทั้งรอยยิ้มนะครับแล้วก็เสียงหัวเราะที่ปนความซึ้งหน่อยๆนะครับก็มันเป็นอะไรที่ลงตัวแบบประหลาดมากและกลมกล่อมอย่างบอกไม่ถูกแน่นอนครับบทเองก็อย่างที่บอกครับสูตรสำเร็จมากแต่ครั้งนี้ครับถือว่าแปลกเพราะว่าปกติกาฟิลใช้บทแบบนี้เยอะก็จริงแต่บทที่เสริมเข้ามาอย่างเรื่องการที่เราได้เห็นการเติบโตและการพัฒนาในด้านต่างๆของตัวละครนี่แหละ ที่ไม่เคยเห็นในเรื่องกาฟิลเลยครับมันเลยช่วยให้คนดูรู้สึกได้เลยว่า เรื่องนี้ครบรสและเต็มอิ่มกับ1ชั่วโมงกว่าแน่นอนที่สำคัญได้แง่คิดด้วยครับปกติกาฟิลให้แง่คิดไปในมิติเดียวเท่านั้นแต่นี่ได้แง่คิดในหลายมิติเลยทั้งเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตัวเองครับการไม่ตัดสิน หนังสือจากปกการไม่มองผู้อื่นในมุมเดียว ด้านเดียวผมนี่แบบเฮ้ยปกติกาฟิลมันให้ความตลกและแง่คิดในมิติเดียวไม่ใช่เหรอวะ นี่แบบให้มาอย่างเยอะเลยอะ ทำให้ moment การดูกาฟิลครั้งนี้นะครับ feel โคตรดีไปเลย ดูเพลินและเข้าถึงทุกอารมณ์ที่หนังถ่ายทอดมาให้ส่วนตัวนะครับเจ้าแมวส้มเนี่ยยังคงนิสัยเดิมไม่เปลี่ยนแปลงยังคงติดหรูติดโซฟาตัวเดิมรักการกินรู้จักตัวเองแต่แค่คราวนี้ครับเขาคงต้องเรียนรู้นะครับที่จะรู้จักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับด้วยการออกไปข้างนอกเรียนรู้ทักษะดึงสัญชาตญาณความเป็นแมว จรออกมานะครับทำให้ตัวละครกาฟิลในครั้งนี้ มีเสน่ห์และมิติที่มากกว่าเดิม ส่วนโอดี้นะครับตัวละครหมาแสนรู้นี่ก็ ยังคงเป็นตัวละครที่แย่งซีนเหมือนเคยนะครับแต่คราวนี้เนี่ย เขาแย่งซีนจนทำให้ผมเนี่ยจำไม่มีวันลืมเลยครับว่าถ้ามีกาฟิลมันต้องมีโอดี้ และถ้ามีโอดี้และกาฟิลนะครับก็ต้องมีทาสอย่าง จอน เราได้เห็นมุมมองของจอนนะครับว่าจอนเนี่ยเป็นคนรักสัตว์มากแค่ไหนนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็คนรักสัตว์แบบผมเองก็เข้าใจมุมมองของจอนเช่นกันนะครับส่วนตัวร้ายครับมันก็ติดฮาเกินครับแต่ก็แอบ dark ปนมาเบาๆเหมือนกัน มันเลยดูแล้วแบบ ครบรสนะครับสนุกจริงๆเลยส่วนงานสร้างในด้านของภาพนะครับก็สวยเนี้ยบเก็บงานดีมากครับแล้วก็ตัวแอนิเมชันเองเนี่ยก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับโทนสีก็สดใสพาอบอุ่นตลอดเวลาการลงสีช่วยให้ดวงตาของตัวเราเนี่ยสบายตลอดทุกช่วงเวลานะครับของตัวหนังเลย แล้วก็ชวนหิวด้วยครับใน เรื่องของตัวอาหารเองทั้งพิซซ่าลาซานญ่านะครับในหนังทำออกมาน่ากินด้วย จนผมต้องแอบเปิดแอปสั่งอาหาร ของพิซซ่าบางเจ้า เพื่อเลื่อนดูเลยครับ นะหลังออกจากโรงอ่ะส่วนด้านเสียงเบสดีมากเลยครับเพิ่มความบันเทิงจัดๆเลยดนตรีประกอบก็ดีครับบิวอารมณ์ได้อย่างดี ส่วนงานพากย์ไทย พี่โคดดี้จากช่องเสือร้องไห้หรือ CEO จากช่อง Good Day Official เนี่ยมาพากย์นะครับบอกตามตรงเห็นกระแสต่อต้านมาก็เยอะ ชื่นชมรอดูก็เยอะ ในใจก็ไม่ได้คาดหวังมากครับช่วง1นาทีแรกเสียงพากย์ยังไม่ชินแต่พอได้ฟังตกใจครับ ของจริงว่ะพากย์ดีชิบหายเลย เสียงไม่โดดเลยครับ ซักซีเลยคุมเสียงตัวเองได้ดีมากเสียงเข้ากับกาฟิลมากๆครับจนทำให้เรามองแมวส้มเป็นแมวติดหรูจริงๆก็ข่าวนี้แหละครับเพราะเสียงเหมือนแมวอ้วนชอบกินที่แบบมันดูกวนบาทาไม่พอยังดูเป็นแมวที่เป็นตัวเองสูงไปกว่าเดิมเลยทั้งๆที่ ตัวกาฟิลอะครับมันเป็นตัวเองสูงอยู่แล้วเจอพี่โค้ด พากย์เข้าไปรู้สึกว่ามันตัวละครตัวเนี้ย มันตัวเองสูงกว่าเดิมครับคือเสียงเข้าจนให้อารมณ์แบบดีจริงๆนะถึงแม้ว่าในบางช่วงเนี่ย ดูจะแบบมีเสียงที่ไม่ค่อยเข้าบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่าพากย์ได้ดีจริงๆส่วนเสียงพากย์ต้นฉบับอันนั้นหนักกว่าครับเข้าแบบไม่รู้จะติยังไงดีพอๆกับพากย์ไทยเลยนะ ติดแค่ว่าพี่โค้ชเนี่ยเขามือสมัครเล่นครับเลยไม่สามารถลิปซิงค์ได้ดีเท่านักพากย์ทั่วไป ที่เป็นมืออาชีพแต่เขาพากย์ได้อารมณ์ดีนะถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครได้ยอดเยี่ยมเลยแล้วก็เข้าใจนะครับที่นอกบทไม่ได้เลย เห็นแต่น้าติ่งอย่างเดียวครับที่นอกบทแต่ว่านอกบทน้าติ่งก็ฮากระจายเหมือนเดิมครับตกใจ ในส่วนของพากย์ไทยจริงๆ ส่วนใครจะไปดูนะครับไปดูเลยแนะนำนะครับแนะนำมากผ่อนคลายความตึงเครียดแล้วก็เป็นไปได้ก็พากย์ไทยก็ดีนะครับ มันช่วยให้เส้นที่กำลังตึงๆของเราอ่ะ คลายออกทันทีเลยครับและหนังเรื่องนี้อ่ะ บอกเลย โอ้ยชีวิตทาสเต็ม10นะครับ พูดโดยจอนนะซีนนี้ผมฮามากชอบมากครับพากย์ไทยคือได้อารมณ์มากโอ้ยชีวิตทาสนั่นแหละโอ้โหชอบมากพากย์ไทย ส่วนคะแนนครับ8เต็ม10ไปเลย หลงรักแมวส้มมากๆครับยิ่งตอนเด็กนี่โอ้โห มึงเอ้ยไม่น่าโตมาเลยว่ากาฟิลน่ารักมากครับโตมากวนบาทาเกิน แต่ว่าตอนเด็กแม่งก็เหลี่ยมเกินนะครับล่อซื้อจอนนะโอเคพอแค่นี้แหละครับก็ถ้าใครฟังมาถึงจุดนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยจริงๆนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ Adios.
You ever jumped a train?
I've never jumped.
Here's that stop.
Really? Where?
<laughs> Ooh, Odie, you think he'd see that coming?
Let's get it. I deserve to be with somebody as fly as me.